มาแล้วครับ ขบวนสองห้าเจ็ดนะครับมาในเวลา สิบโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ขอลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสองหกออกสถานีการต่อนะครับต่อเจ็ดเข้าไปแล้วเดี๋ยวออกต่อ อันต้อมนะครับ สี่หนึ่งสามสี่ ไปแล้วนะครับสองเจ็ดต้นทางต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ อีกห้านาทีเราจะต้องหกออกกาญจนบุรีไปต่อนะครับ มาครับขบวนเจ็ดสองหกนะครับมาในเวลา สิบโมงห้าสิบนาทีนะครับ ต้นทางกาญจนบุรีไปทางยันทม่วงครับ ขาลงนะครับมาครับเจ็ดสองหกนะครับหัวเปล่า ออกจากสถานีการครับกาญจนบุรี มาครับ อันต้อมนะครับ สี่สี่หนึ่งแปดนะ ไปแล้วนะ เจ็ดสองหกกาญจนบุรีไปยะจันทม่วงครับไปแล้ว